เขาอยากเล่นอันนี้เป็นอ่ะสอนเขาเล่นหน่อยดีนะ
ก็ได้
โอ๊ยเดินไม่ไหวอ่ะ
เจ็บมากเลยเหรอ
ขอ ขี่หลังหน่อยได้ปะ
ขี่หลังเหรอ
ได้ปะ
กระเป๋าหนักมากเลยอ่ะไม่ช่วยถือหน่อยเหรอ
โอ้โหได้มาเดี๋ยวเขาซื้อให้เป็นไรอ่ะ
งอนดิ
ไม่รู้เหรอว่างอนเหมือนกัน
ฮะ งอนอะไรเราอ่ะ
แล้ว ทำไมต้องเสียงสองด้วย
เสียงสองอะไร บ้านกลับบ้านเถอะเมื่อละ
โอเค
เก็บได้เถอะ ทำไมแอปเสียงสองเสียงสาม
เฮ้ยอย่าร้องบัว อย่าร้องเสียงดังอายเขาอิบ
แฟนใหม่ปะทะแฟนเก่า
ผมไตตันหนุ่มหล่อประจำโรงเรียน ที่ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องกรี๊ดไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวผมอะมีเสน่ห์ดึงดูดสาวๆได้ด้วย นี่บัวแฟนเก่าผม ชอบทำอะไรซุ่มซ่ามน่าอาย นี่แพรแฟนใหม่ของผม น่ารัก สวย อ่อนโยน เป็นสาวในใจผมเลยอะ
เล่นเซิร์ฟสเก็ตแฟนใหม่
ตัวเองคือแบบ เขาอยากเล่นอันนี้เป็นอ่ะสอนเขาเล่นหน่อยดีนะ
ก็ได้มาเดี๋ยวเขาสอน มาเดี๋ยวเขาช่วย
อุ้ย อุ้ยอย่าลืมนะ
โอเค
เล่นเซิร์ฟสเก็ตแฟนเก่า
เธอ
ว่าไง
ช่วยสอนเขาหน่อยดิเขาอยากเล่นอันเนี้ยเห็นช่วงนี้มันดังๆอยู่อ่ะ
ก็เล่นดิ
ก็เลยอยากให้เธอสอนอ่ะ
โอ้โหมันไม่ยากหรอกลองเล่นดูก่อนดิ
โหเราก็อยากมี moment ให้แฟนสอนเล่นไง
ก็ได้ก็ได้อ่ะวางลงเลย
วางละแล้วไงต่อ
ก็ยืมวันนี้
ไม่คิดจะช่วยจับสักหน่อยเหรอ
ก็ ไม่เป็นไรอ่ะ
แล้วไปไงอ่ะ
แล้วก็ถ่ายไปเลยก้าวขาขาอยู่ตรงหัวน็อตเนี่ย
แล้วเธอก็ไปจับเราหน่อยเหรอโอ้ยดูใน TikTok เห็นคนเขาช่วยสอนแฟนแบบหวานๆอันนี้อะไรอ่ะช่วยมันไม่ช่วยอ่ะ
เวลาล้มแฟนใหม่
เฮ้ยเป็นไรไหม
เจ็บมากเลยอ่ะ โอ๊ย
หนักแล้วนะเนี่ย
เจ็บอ่ะ
เวลาล้มแฟนเก่า
ไปเลย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บตูดอ่ะช่วยหน่อยไม่คิดจะช่วยเหรอ
มา เฮ้ย ไม่ช่วยดีกว่าเปลี่ยนใจละสู้ๆไปละ
โอ๊ย มีแฟนไม่มีแฟนเลยวะ
แกล้ง แฟนใหม่
ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจนะ
โอ้ยโอ้ย เขาเอง
นั่นแหละแกล้งเขาทำไม
แกล้ง แฟนเก่า
เฮ้ยนี่กลัวแล้วเหรอโหไม่สนุกเลย
เอาต้นเหรออ่ะแล้วบอกว่าอะไรไม่สนุกเมื่อกี้
เวลาให้ของแฟนใหม่
นี่สายไหมเอาป้าเขาให้
อุ้ย น่ากินน่ะอุ้ยขอบคุณนะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
กินเถอะไม่เป็นไรหรอกนี่กินให้ดูดิ นี่ อ่ะได้กินบ้าง
อืม อืมหวานอ่ะ
เวลาให้ของแฟนเก่า
พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
วันจันทร์โรงเรียนเปิด
ไม่ใช่อย่างอื่นอะ วันอะไร
วันพ่อ
เอ๊ะนี่เธอแอบด่าหรือเปล่าเนี่ยถามจริงๆเหอะวันอะไรลองคิดดู
หรือว่าวันเกิดเธอ
ไม่ใช่ยังไม่ถึงเลยเธอจะไม่ได้หรอ
หรือว่าวันเกิดเรา
นี่เธอจะไม่ได้จริงเหรอ มันคือวันครบรอบที่พวกเราคบกันไง
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วโหลืมไปเลย
เนี่ย
โอ้ ของขวัญพังหมดแล้วอะไรของเธอเนี่ยซุ่มซ่ามใช้ของขวัญอย่างเงี้ยไม่ต้องให้หรอกทีหลังอ่ะ
อะไรเนี่ยเราแค่ทำหล่นเองอ่ะนี่3กล่องเลยอุตส่าห์ห่อให้ด้วยนะ
ให้จริงเหรอเนี่ย
เออดิเอาดิ
เธอแกล้งเราหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้ง
แน่ใจเหรอ
เออดิ
หน้าตาเรามีพิรุธนะ
โอ๊ย เอาไปเถอะเอาไหมเนี่ยทำไมเอาออกมา
ไม่เอาจะเอาไปให้สาวคนอื่น
ฮะ สาวคนอื่นนี่แสดงว่าเราโดนนอกใจอยู่เนี่ย เฮ้ยไททัน
ร้องเพลงแฟนใหม่
นี่เดี๋ยวเขาร้องเพลงให้ฟังก็ปะ
โอเคร้องมาเลย
ขอแม้ฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวัง
หุยเพราะมากเลยอ่ะเหมือนโดนมนต์สะกดเลย
สุดท้ายเมื่อรัก ไปหัวใจต้องพังทุก
ร้องเพลงแฟนเก่า
นี่เธอเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฟังอีกปะ
เธอร้องเป็นเหรอ
ร้องเป็นดี
อืมอ่ะลองฟังก็ได้
คอยดูนะ
อือฮึ
หลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมา ช่วงเวลาที่เราจะมือและมอบความรักก่อนจากลา
เป็นไงร้องเพอปะแล้วเคยประกวดไมค์ทองแดงกันแล้วเนี่ยชนะ 4 สมัยเลย
โอ้ โอ้โหถ้าสิสมัยอะร้องได้แค่เนี้ยอย่าร้องเลย โถย ไม่น่าเสียเวลานั่งฟังเลย
อ้าว พูดงี้ได้ไงไททัน
บัวเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไอ้ตันน่ะดิ บอกว่าร้องเพลงไม่เพราะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะบัวนะร้องเพลงไม่เพราะขนาดเป็นแชมป์มาก่อนนะเนี่ยอย่างนั้นแหละบัวคนไม่ใช่อ่ะทำอะไรก็ไม่ดี
เจ็บขาแฟนใหม่
เฮ้ย เขาปวดขาขอขี่หลังตัวเองได้ปะ
อืมก็ได้ หนักกันนะเนี่ย
เฮ้ยเขาหนักเหรอ
เปล่าไม่หนักเลยเบามากนี่เดี๋ยวหมุนให้ดูเลย
เจ็บขาแฟนเก่า
ทำไงให้ตั้งสนใจวะ อ๋อรู้ละ โอ๊ย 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 เจ็บขา เจ็บขา
ฮะเจ็บขาเหรอ
เออดิ
เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บมากเลยอ่ะโอ๊ย
โอ้โห
เดินไม่ไหวอ่ะ
เจ็บมากเลยเหรอ
ขอขี่หลังหน่อยได้ปะ
ขี่หลังเหรอ
ได้ปะ
อย่างอื่นดีกว่ามั้ง
อะไรอ่ะ
พอไหม
ไม่พร้อม
พอเหอะ
ไม่พร้อม
ไป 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 โอ้ยแค่นี้แหละวิธีลัดไปไกลเลย โธ่เห็นไหมเดินดีๆไม่ชอบ
แล้วทำไมอุ้มเราหน่อยเหรอ
อุ้มทำไมไม่อุ้มหรอก
เอ้า
หนัก
เป็นแฟนกันนะเอาแล้วด่าว่าหนักด้วย
ใช่หนักทำไม
ด่าว่าอ้วนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ด่าอ้วน
ด่าว่าอ้วนใช่ไหมเนี่ย
บอกว่าน้ำหนักเยอะ
ก็นั่นแหละก็อ้วนไงมันนี่เลย
ไม่อ้วน
ถือกระเป๋าแฟนใหม่
เฮ้ย หนักอะ กระเป๋าหนักมากเลยอะไม่ช่วยถือหน่อยหรอ
โอ้โหได้มาเดี๋ยวเขาซื้อให้เนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้แล้ว
น่ารักจังเลย
ไป
ถือกระเป๋าแฟนเก่า
โอ๊ยหนักเป็นบ้าเลยเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บเท้า
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
เจ็บเท้าดิโหหนักมากอ่ะมันทับเท้าเธอช่วยเรายกกระเป๋าได้ไหมอ่ะนะ
อ่ะโอเคได้
โอ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะช่วยยกกระเป๋าด้วย
กระเป๋าใบนี้เหมือนจะหนักเลย
เฮ้ยไม่ใช่กระเป๋าใบนั้นโอ๊ย กลับมาช่วยก่อนเนี่ย โอ๊ย
โอ้โห เราจะถือเพื่อเนี่ยกระเป๋ามีที่ล่างแล้วเนี่ย
ถึงแม้ลากมันก็เจ็บอยู่ดีอ่ะมันก็หนักอยู่ดีอ่ะช่วยลากกันดิ
โอเคโอเค
ไม่ใช่อย่างนั้น โอ๊ย
งอน แฟนใหม่
ไม่ได้เดี๋ยวเขาต้องมางอ มาแล้วยัง
อ๋ออยู่นี่เองโถ โอ้โหเตง เป็นไรอ่ะ
เป็นคนงอน
โอ้ยดีกันนะ โอ้ยอย่างงอนเลยดาวแพรนะ ดีกันนะ
ดีก็ได้
งอน แฟนเก่า
น่ะไปบอกกับตั้นหน่อยนะว่าบัวงอน บอกว่าให้มันงอด้วย แค่นี้นะใช่ใช่ เดี๋ยวหนูเต็มงอนนะ
เป็นไรอ่ะ
งอนดิ
ไม่รู้หรอว่างอนเหมือนกัน
ฮะ งอนอะไรเราอ่ะเราดิต้องงอนเธอต้องงอ มีเรื่องอะไรให้มางอนก่อน
ก็เธองอนเราไงเราก็งอนเธอต่อ
ฮะเธอต้องงอเรา อะไรวะเนี่ย ฉันผิดอะไร
หิวแฟนใหม่
อืมเขาหิวอ่ะ
หิวเหรอแป๊บนึงนะเขามีช็อกโกแลตเดี๋ยวเอาให้ นี่ เลือกเอาเลย
โอ้
แกะให้หน่อยดิ
โอเค อ่ะนี่
เฮ้ย
ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาป้อน
โอ้ ไม่เอาอ่ะเขาเขิน
อุ้ยอย่าเดี๋ยวป้อน
หิวแฟนเก่า
เธอเราหิวอ่ะ
ก็ไปหาอะไรกินดิ
ไม่คิดจะแบบพาไปหาของกินไปกินไอติมเซเว่นเส้นแมคโดนัลด์หรือไม่ก็ทำอาหารให้กินหน่อยหรอ
เราไม่หิวอ่ะจะเล่นเกม
ทำอาหารเองก็ได้
อะไรอ่ะหอมอ่ะ
มาม่ารสใหม่
กินหน่อยดิ
ไปทำเองดิ
จะกินอ่ะ
เออ
คำเดียว
คำเดียวใช่ปะ
ใช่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 
เฮ้ย นั่นคำเดียวเหรอ
อือหือ
พอแล้วพอแล้ว โอ้โห หมดเลยอ่ะ ไม่ซื้อมาให้ยังแย่งกันอีกอ่ะโหย
อันนี้ไม่ได้หิวนะแค่ชิมเฉย
เสียงสอง แฟนใหม่
เฮ้ยนั่งด้วยดิ มาทำอะไรตรงเนี้ย
ก็แบบมานั่ง
ๆมานั่งคุยกันอือฮึ
แล้ว ทำไมต้องเสียงสองด้วยอะ
เสียงสองอะไร บ้านกลับบ้านเถอะเมื่อละ
โอเค
เก็บได้เถอะ ทำแอปเสียงสองเสียงสาม รอให้หมดโปรโมชั่นกันเถอะ
เสียงสองแฟนเก่า
แต่ต้นไม่รู้เป็นไรอ่ะเดี๋ยวนี้ชอบเมิน ทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่างเลย
นี่ฉันว่าเธอนะดีอยู่แล้วดีทุกอย่างเลยแต่มันก็จะมีบางเรื่องนะที่เธอควรปรับปรุงอ่ะเช่นนะเธอควรใส่มารยาหญิงเข้าไปบ้างไม่งั้นอ่ะไตตันก็คงไม่สนใจหรอกแบบใช้เสียงสองเสียงสามบ้างอย่างแพ้เธอรู้มั้ยเสียงล้านเสียงอ่ะเธอด้วยที่รักมารยาหญิงล้นหลามมากอย่างแพ้เธอต้องทำแบบแพ้บ้างไตตันมาไตตันมา วางของดี
แล้วเธอผลักขนาดนั้นอ่ะ
เป็นอย่างเธอเนี่ย
เราหิวอ่ะ เราอยากกินโตเกียวเนยกรอบมากเลยเธอช่วยซื้อให้เขาหน่อยได้ไหม
ไปซื้อเองดิเนี่ยทำเสียงของเธอ
ก็ทำเสียงน่ารักน่ารักไงไม่ชอบหรอ
ทำไมจะต้องแอปด้วยเนี่ยโหพูดดีๆก็ได้
ก็เธอชอบคนแบ๊วแล้วก็ไม่พูดเสียงแบ๊ว
เราไม่ชอบคนแบ๊ว
เธอชอบคนแบ๊วเราเห็นใน TikTok เธอเต็มเลย
ไม่แบ๊ว
เธอชอบคนแบ๊ว
ไม่ชอบ
ฉันเห็นคนเธอกดไลค์อยู่
โอ้เรื่องเธอเนี่ยไม่เล่นละ
เอ้า เมื่อกี้ไม่ได้เล่นนะ
ไม่
โอ้ยแล้วมันก็แบ๊วเกินโอ้โหเสียงแสบแก้วหูมากเลยเมื่อกี้
โอ๊ยก็ไม่รู้มันแบ๊วยังไงอ่ะนั่นไม่ใช่ตัวเราเลยอ่ะ
ร้องไห้ แฟนใหม่
เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาแล้วเนี่ย
ทำไมมาช้า
โอ้ยแต่อย่าร้องดิอันนี้รีบมากๆแล้วนะ โอ้ยคนบ้าเลยร้องก็น่ารักสุดเลย
ก็เธอมาช้าปล่อยให้เขารออ่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาพาไปกินขนมไป เร็ว
ร้องไห้ แฟนเก่า
ถ้าเราร้องไห้เขาจะสนใจไหมวะเนี่ย ต้องลองละ นั่นไงมาพอดีเลย ต้องมองหน้าคนเดิม
เฮ้ยอย่าร้องบัว อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องเสียงดังอายเขาอิฟอย่ารู้อีกแล้วว่าร้องอ่ะเข้าใจไหมไม่ได้ร่างเหมือนคนอื่นเขารู้ตัวเปล่า
อะไรนะไม่ได้รับคนอื่นเขาเหรอ
มาเดี๋ยวเขาช่วย
โอ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เริ่ม
ไป
เริ่ม
ไป ใหญ่อยู่ด้วย
เมื่อกี้เกือบเป็นยักษ์หลังอะ
เลย
คือฉันไม่ได้สู่บนแพงไงเข้าใจปะ
คนนี้แหละ
เออได้
แล้วกูอย่างไร
เธอกลัวน้องตั้งชื่อแรงอ่ะถ้าเราหิว
ใช่
เสียงเมื่อกี้เมามากเลยอ่ะ เอาใหม่
3 2 1เริ่ม
เธอเราหิว
อยากขำไหม
เรื่องอย่างไหม
อะไร เป็นอะไรอ่ะ
เธอเราหิว
ไม่
ยัง
ให้กูถามก่อนให้กูถามก่อน
รถมา